มองเห็นให้ได้ชมกันจ้า นะเอาตาออกมาให้พี่ให้น้องได้เบิง มันคักพี่บ้านเนี่ย หมดเลยจ้า ให้น้องที่มาแตงกิ่งออกให้มันมึงบ้าง ฝรั่งก็ห่อบานแล้วเฮียห่อไปเรื่อยๆนี่ฝรั่ง คุยกันไปนั้น ทำงานไปนำจ้า แต่งกิ่งน้ำนม กัน ขอบคุณเด้อคุณวัน ขอบคุณเยอะๆหลายๆ ต้นเลย ปีนี้ก็จับดอกยายนองก็เลยฟันออกครึ่งต้น เอาไว้ตำๆ ยายนองที่มาแตงกิ่งออกให้มันบาง แล้วก็สิ แตงกิ่งต้นน้ำนม ทำงานไปด้วยจ้าเพราะว่างานนี้ หยุดบ่ได้ บ่ทำไปได้ก็บ่ได้มันก็มีเวลา มาพบกันเหมือนเดิมจ้า คนดีอยู่แต่ว่าบ่มีน้ำล้นฝ้ายล้นหยังปานใดหรอก ว่าต้นจ้า นี่แจ๊กกระแจงดีหรือมืด ว่าต้นจ้า สำหรับวันนี้ก็ขอ คำว่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณ มาพบกันเหมือนเดิมจ้า เดี๋ยวน้องก็ มาทำงานไปพร้อมเฮ็ดไล่ไปนำพร้อม เปิดค่าการ กินแซ่บๆปลูกง่าย ก็มา สำหรับเพี้ยนๆมาใหม่ มาใหม่มาเก้ากันดูกันไปเรื่อยๆ ให้กำลังใจว่าตนจ้า ร้อนร้อนแรงแรงมากเลยจ้า เนี่ย หวังจะห่อให้ได้ วันนี้ก็พามาเบิ่งหน่วยใหญ่เนาะวันนี้เพี้ยนเพี้ยนทุกคน ตะเวทไล่กระเลี้ยมตา ก็ใหญ่หนองฮอนนะ เดี๋ยวไปตามกันเหมือนเดิมจ้าเดี๋ยวไปดูให้ แรงก็ที่ไปเยี่ยมบ้าน คุยกันไปนั้น ทำงานไปนำจ้า รับวันนี้ก็ขอ คำว่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณ งาได้บ่ยอกเยอะกะสิตาทิม